สวัสดีครับ ผมเกตตี้มีโชว์ วันนี้จะมารีวิวนมดัชมิลล์ซีเล็คเต็ดรสริชช็อกโกแลตเข้มข้น 2 เท่า มีประโยชน์มาก ๆ เลย มีสารอาหารสูง แคลเซียมสูง ฟอสฟอรัสสูง วิตามิน B2 ไอโอดีน วิตามิน B12 ปริมาตรสุทธิ 225 มิลลิลิตร ราคา 12 บาท ซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
ส่วนประกอบมีอะไรบ้างครับ
ส่วนประกอบมีดังนี้นะครับ มีน้ำนมโค 45% น้ำตาล 5.7% นมผงเต็มมันเนย 4.7% ผงโกโก้ 1.2% นมผงขาดมันเนย 0.5% นะครับ
เอ๊ะก่อนที่จะซื้อหรือว่าก่อนที่จะทานต้องดูอะไรก่อนนะครับ
ต้องดูวันหมดอายุก่อนนะครับ
เช่นกล่องนี้หมดอายุวันที่เท่าไหร่ครับ
หมดอายุวันที่ 6 เดือน 6 ปีคศ 2021 นะครับ
และเวลาก่อนจะทานทำไงครับ
แล้วก่อนจะทานต้องเขย่านะครับ แล้วค่อยเจาะนะครับ
จอดตรงไหนครับ
เจาะตรงนี้ครับ
โอ้ เวลาทานก็ทานให้หมดครั้งเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคนะครับทีนี้ถ้าผู้ชมอยากจะดูสีข้างในทำไงครับ
ต้องเทใส่แก้วนะครับ แก้วกำลังจะมานะครับ อร่อยมาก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 เลยนะครับ
โอ้อร่อยมากเลยนะครับ เต็มไปด้วยช็อกโกแลตนะครับสูตรเข้มข้น2เท่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ หมดแล้วครับ
เอ๊ะคราวหน้าคลิปหน้าจะมีอะไรมาแนะนำผู้ชมนะครับ
มีไวตามิลนะครับ
รุ่นน้ำตาลน้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
45% เป็นคลิปต่อไปนะครับอาคารนี้เกตตี้บอกลาผู้ชมหน่อยครับ
ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย